กระทบหนักกระทบเบาพร้อมบอกเราเรื่องราวข่าวสารสโมสรเชลซีกับกระทบปากสิงห์วันนี้กระทบปากสิงห์เขาเปิดรายการด้วยการพาทุกท่านไปกระทบกับเรื่องราวความต้องการของทีมที่ตกเป็นข่าวประเด็นใหญ่กับนักเตะในระดับซูเปอร์สตาร์ของโลกนั่นคือคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตกเป็นข่าวแสดงความต้องการย้ายทีมมาตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วโดยเหตุที่ว่านักเตะอยากลงเล่นในศึก ยู ซี แอล เพื่อรักษาสถิติการลงเล่นรายการดังกล่าวให้อยู่ยงคงกระพันต่อไปนั่นจึงทำให้ทางโรนัลโดมีข่าวคราวมากมายกับหลากหลายสโมสรรวมถึงเชลซีของเราเช่นกันครับในยุคการเปลี่ยนถ่ายเจ้าของใหม่มาเป็นทางท็อดโบลี่ที่แสดงความต้องการชนิดที่ว่าโจ่งแจ้งว่ายังไงก็ต้องเอาตัวโรนัลโดมาร่วมทีมให้ได้จนกระทั่งสื่อดังกล่าวตามมาโคมข่าวเลยครับว่าเชลซีคือเต็งหนึ่งณปัจจุบันที่มีโอกาสสูงในการคว้าตัวโรนัลโดมาร่วมทัพตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแต่ทว่าดีลนี้ไม่เกิดขึ้นเนื่องด้วยอดีตกุนซือของเราอย่างโทมัสทูเคิลไม่ได้ต้องการตัวนักเตะรายนี้เข้าทีมแต่แรกเริ่มเนื่องโดยเกรงกลัวว่าจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับสปิริตของทีมเสียมากกว่าหลังโรนัลโดเคยมีประเด็นมากมายเกี่ยวกับการทำลายยูเวนตุสให้เสื่อมเสียสปิริตซึ่งสวนทางกับนโยบายของท็อดโบลี่ที่แสดงความต้องการสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเข้าทีมจนนำไปสู่ความขัดแย้งไม่ลงรอยและจำเป็นต้องแยกทางกันในที่สุดซึ่งก็มีหลายสื่อสำนักดังถกประเด็นมากมายเลยครับว่าดีลของโรนัลโดเป็นหนึ่งในเหตุผลของการแยกทางกับทูเคิลในครั้งนี้ด้วยดังนั้นสิ่งที่โบลี่อยากได้ก็ไม่ไหวแล้วครับนั่นคือกุนซือที่มีแผนชัดเจนว่าต้องการใช้โรนัลโดดังนั้นเขาจึงตัดสินใจดึงตัวทางแกรมพอตเตอร์เข้ามาคุมทีมและก็อารีทันควันเลยครับเมื่อเจ้าตัวถูกถามถึงประเด็นการคว้าตัวโรนัลโดทางพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์ไปว่าไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยครับในการคว้าตัวโรนัลโดมาร่วมทีมผนวกกับว่าสถานการณ์ตอนนี้โรนัลโดกับทางต้นสังกัดอย่างแมนยูไนเต็ดก็มีโอกาสสูงอย่างยิ่งที่จะยุติสัญญากันลงจากความที่นักเตะนั้นดูเหมือนจะไม่ดีพอกับทีมอีกแล้วเป็นตัวสำรองค่อนข้างแน่ชัดในยุคของเอริกเทนฮาร์ดผนวกกับว่าเจ้าตัวมีปัญหาข้างสนามเข้ามาวุ่นวายตลอดเวลาจนขัดต่อวิสัยทัศน์ความเป็นมืออาชีพไปเสียแล้วแต่ถึงอย่างนั้นสื่อดังมากมายก็ยังยกเชลซีเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัว ซี อาร์ เซเว่น ตามเดิมทั้งที่หลายฝ่ายนะครับรวมถึงแฟนบอลอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวทางดังกล่าวที่ทางโบลี่ชัดเจนไม่ยอมแพ้อยู่เสมอลองมาวิเคราะห์กันครับว่าสาเหตุใดโบลี่ถึงอยากได้โรนัลโดมากขนาดนี้ลองไปฟังกันนะครับเรื่องแรกเลยครับการจบสกอร์จริงอยู่ครับโรนัลโดอาจจะอยู่ในช่วงของอายุในวัย สามสิบเจ็ด ปีย่าง สามสิบแปด แล้วและดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะหมดพิษสงกับการเล่นบอลพรีเมียร์ลีกไปแล้วก็จริงแต่พอลองวัดเทียบนะครับผลงานเกมรุกของเชลซีก็เรียกว่าอาจจะตอบโจทย์การพังประตูมากกว่าใครเพื่อนนะครับเนื่องด้วยผู้เล่นเกมรุกของทีมยังคงมีปัญหาเรื่องพังประตูอยู่ต่อเนื่องฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงสามวันดีสี่วันไข้ไม่ต่อเนื่องอย่างกองหน้ารายอื่นดังนั้นเลยนะครับการดึงโรนัลโดมาที่มีความเฉียบคมอยู่แล้วก็น่าจะสามารถทำประโยชน์ในการยิงประตูหาตำแหน่งเพิ่มสกอร์ให้แก่ทางเชลซีได้แน่ครับ ข้อ สอง การตลาดด้วยคำว่าแบรนด์ที่มีชื่อว่าโรนัลโดนั้นยังไงเสียก็สามารถตีราคาผ่านการตลาดได้อย่างสบายกระเป๋าและดูทรงแล้วครับอีกหนึ่งเหตุผลที่ทางท็อดโบลี่อยากได้โรนัลโดนักหนาเนื่องด้วยความต้องการเอามาโปรโมทสโมสรของตนให้ก้าวไกลสู่สายตาโลกมากยิ่งขึ้นรวมถึงการหากำไรจากชื่อของเขาในการสร้างรายได้เข้าสู่สโมสรโดยเฉพาะเสื้อแข่งนะครับลองจินตนาการเล่นๆหากได้มีการสกรีนชื่อเป็นโรนัลโดแล้วแฟนบอลเชลซีจะไม่มีเลยครับที่ต้องการอยากได้เสื้อแข่งที่มีชื่อสกรีนว่าโรนัลโด ข้อ สาม การันตีโอกาสให้กับแมนยูไนเต็ดตอนนี้ณเวลานี้ยอมรับได้เลยว่าสถานะไม่ใช่คนสำคัญต่อไปแล้วจากการเป็นตัวสำรองของทีมซึ่งต่างจากครั้งอดีตกาลที่ตนนั้นเป็นคนสำคัญของทีมได้ลงทุกเกมไม่มีขาดซึ่งทางท็อดโบลี่อาจใช้จุดสำคัญดังกล่าวล่อลวงทางโรนัลโดให้มาซบเชลซีโดยการมอบโอกาสการลงสนามเพื่อกู้ฟอร์มนักเตะกลับมาอีกครั้งนั่นเองครับแต่ถึงอย่างนั้นแม้ว่าสามเหตุผลดังกล่าวนะครับอาจจะเป็นตัวชี้วัดได้ดีว่าโรนัลโดอาจมีค่าในสายตาของท็อดโบลี่ก็จริงแต่ทางแฟนบอลเชลซีล่ะคิดเห็นยังไงกับดีลของโรนัลโดถ้าเกิดย้ายมาร่วมทีมเชลซีจริงๆจะส่งผลดีหรือร้ายคอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะครับขอบคุณที่ร่วมกระทบปากกับเราหากชื่นชอบในตัวคอนเทนต์ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ผ่านสองช่องทางคือ Facebook YouTube พร้อมเรื่องราวสุดจี๊ดที่พร้อมบอกเรากระทบปากต่อปากและเรื่องราวการกระทบปากในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวการกระทบปากสิงเรื่องใดพบกันได้ทุกวันพุธสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ